อเมชเปอร์กอดีโกกาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็นี่ค่ะ มันดำนาต่อค่ะ เมื่อเช้านะคะ เราถอนกล้านะคะ ตอนนี้มันดำนาค่ะทุกคน จะให้ดูนาเขารอบๆค่ะ นี่นากว้างมากเหมือนกันนะคะ นี่ ก็มาช่วยกันประมาณกี่คนอ่ะ 我们那还就没过来，就没过来呗。如果你可以带到么的没？你可以带我给他去么没啥个妈妈妈妈的了，哈，没速度妈妈就讲了了。
妈妈在这
在呢，这个而且的吵了的节目呀，你干嘛啊？
嗯，
นี่ค่ะทุกคน
เนี่ย
เดี๋ยวได้จอดหรือไม่ได้
然后的，
อ๋อทำไมก็เรามาเขาได้เสียแล้วเนาะ เฮ้ยสนุกอ่ะทุกคน นุ่มมาก พอเราดูแล้วก็
这话多久？
ทำไมบ้างนะคะ
ซุมือแม่ได้มาเมื่อที่มา จุดเบรกสารเรื่องนี้
เก็บแรกพุ่งหันเราเลย
อารมณ์เข้ามาเข้ามา มาบูราซอนตาโมยาอาจจะได้ความแม่เต้พอนะเจ๊อะ แต่เด่นจะชั่วโมง
Again, here la bela.
ชั่วโมงทุกคนเนี่ย ตา ตอนนี้เสร็จแล้วอาบอาจจะไว้บ้านก็พ่อก็ไม่ได้ดูแม่พอยะที่บอกเด้อตอนนี้อยากมาให้บูราซอนซึ่งว่าปล้นไปตรงนี้ ที่ก่อนอย่าบูที่เกิดเบื่อได้อย่าเบื่อเนี่ยชอเบื่อท่าเนาะ ประมาณแค่ชีนะแมวเขาเนี่ยที่โคตรโคมันเนี่ย
เดินพวกว่าเนี่ย นี่ก็เนี่ย ไอ้ที่แม่นี่เนี่ย
อาจารย์เราอือไอ้กวนน่ะ
เราเออว่า คือว่าท่านแม่มันคือ
เราอือตี
นี่นะคะทุกคนเราก็มา
เดิน อาจารย์บุกไป
<laughs> เรามาดำนาต่อค่ะทุกคนเมื่อเช้านะคะ ถอนกล้ากันมอไม่ยะเอาไปมอเหรอโอเดีย บ้านแถวหรือก่อยะ มาถอนได้ชีนี่เนาะ
จ้าเนี่ย
อืม
ไม่เจอบ้านแต่แท้เนี่ยเด็กไม่เจอเขาแต่มอดเลยอีกแล้ว ว่าถ้าที่วิ่งก็ไม่ใช่เลย ไม่ใช่
วีเดเบลีนะ
เบดี้ ที่ได้มา
ที่มาพี่ผมก็ไม่
อ๋อเดี๋ยวไปอยากเดี๋ยวเนาะ
ที่มาเลยล่ะ ก่อนที่จะมา
โอเบโอเบอที
ไอ้เรื่องว่าได้บ้าน
ฮะเอาไปละ เนาะ นี่ค่ะทุกคนเหลือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดำนากันคันนี้ต่อค่ะ ขาตั้งเนี่ย คันนี้
ไอ้เดี๋ยวบ้ามาลีเจ
มาตั้งเป็นยาเดี๋ยวใจแหละ แต่เราตรงแต่เราก็จะมาเยอะเลยเยอะบ้าเนี่ยแต่เราอุตส่าห์แต่จะนี่ยะ แล้วก็ค่ะเนี่ยแต่เราถึงเยอะเนี่ยมามาแบบว่าเดียว
人家呢，谁可以呢？
อะถ้าใครไปยอมนะ
ก็มาตะกอน แต่ถ้าก็มาเลยที่เขาเอาเปลือกกูนะเด็กนี่เราจะเร รอ
โลกเราจะเชื่อบ้านได้เนาะ
ดูกาเลย ไม่ตอนเช็คคุณนี่โลลีโฮ โฮ เวียนเนี่ยจ้ะเวทเนี่ยที่กูเนี่ย แต่มีหมดเช็คเดี๋ยวตัวว่าเปล่าเลย
ทำอะไรทุกอย่างดำนาเกี่ยวข้าวทุกอย่างเขาก็ใส่ชุดกะเหรี่ยงค่ะ ก็เปื้อนแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำไมเราใส่ชุดกะเหรี่ยงมาดำนา เพราะว่าสมัยก่อนเขาดำนาเขาเกี่ยวข้าว เขาปลูกข้าวไร่เขาก็ใส่ชุดกะเหรี่ยง ก็จะเปื้อนแบบนี้นะคะทุกคน ก็เลยมาใส่เหมือนคนสมัยก่อนเฉยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ดำนาอันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ จบแล้วค่ะวันนี้ จบประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ
那从
แต่ยังที่อยู่ที่ เออน่ามาได้ได้ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าอากาศดีมากเลยเลิกงานแล้วแล้วก็บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปการดำนาก็ จบการรีวิวประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ บาย สวัสดีค่ะ บ้านเมีย <laughs> จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน รีวิวทางกลับบ้านนะคะ
มาปฏิสิญญาดดิเราทุกคนใช่ไหม ทุกคนที่นัก
นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำห้วยขนุนค่ะทุกคน ไปล้างเท้าก่อน <laughs> เพื่อข้อ อันนี้ข้ามถนน